ดูสองพ่อลูกเขาคุยกันครับ พ่อลูกเขาคุยกันครับ อันนี้ก็
抱っこしたいの？うん、抱っこしたいよ。うん、うん、うん、
ไคโตะ
うん。
คุยกับป๊าป๊าเหรอลูก อยากให้อุ้ม จ๊ะ
抱っこしたいの？
จ๊ะเอ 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 ดาเบะมาม่าบ่อุ้ม อ่ะป๊าป๊าวะป๊าป๊าวะป๊าป๊าดัก
いや、いやいやいや。
อุ้มกันแล้ว อุ้มกันแล้วครับ ทำเบิงอยู่เด้อไข่ตะกึงเบิงโทรทัศน์ น้องไข่โตดูทีวีครับ
眠いの？
ไข่โต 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 โอ้ โอ้โหคอแข็งแล้วครับ น้องไข่โตคอเริ่มแข็งแล้วครับเห็นไหม เก่งมากลูก ไปฉีดวัคซีนมา ไคโตะไปฉีดวัคซีนมาโอ้โหสุดยอดเก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยครับน้องไคโตะเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ <laughs> มาเล่นกับน้องไคโตะไหมครับ มาเล่นกับน้องไคโตะไหมครับ น้องไคโตะจะนอนแล้วครับเอา มันยังติดปากล่ะลูก อ่ะ อ่ะโยได้เลย โยได้ วันนี้น้องไคโตะคอแข็งมากเลยครับ มาม่ากำลังจะพาไปนอน มาม่าจะพาไปนอนนะลูกนะ ไปใส่ลูกไปใส่ น้องจะไปไหนครับน้องจะไปไหนดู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  โอ้ยเราบืนแล้วสิบืนไปนะคะน้องไคโตะจะไปไหนลูก ไปใส่ไปใส่ มาแม่ไคโตะ มาแม่ไคโตะ何やるのลูก ああわあわ何手何があるこのやるねパパ。 <laughs> 何手が何やるのんえ
その時布団。
ตะ อะอุ โคจิไคโตะ อา
内閣の女やね。
อา อะ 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 อา อา ねねどうですかเป็นยังไงบ้างลูกไปฉีดวัคซีนมาหาวดองดองแถววะ หาวดองดองแถววะเก่งจังเลยครับน้องไคโตะเก่งจังเลยครับ เน่เก่งจังเลยครับป๊อม ไคโตะเก่งจังเลยครับป๊อม อะ อ้าวะもっと喋ってねもっと喋ってในมือมีอะไรจะเอาอะไรให้หม่าม้าดูลูก อะไรจะเอาอย่างให้มาม่าเบิ่ง อืมเออโอ้ อา ฮะ เออจะเอาอะไรให้หม่าม้าดูลูก เอาอะไรให้ดูครับ ใครตัวเอาอะไรให้ดูครับ เอา เอา เอาเอา อา อาวะ ตาเอ ตาเอไคโต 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 อ่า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  อ่าคุณอาขาเพิ่น น้องไคโต อ๋อว้าไอชาเบเตพูดเลยลูก ไคโตกุงอ่ะ ไคโตกุงวะ ไคโตกุงชาเบเต ตาไอ ตาเอ อะปุยปุยปุยวะอ่ะ เออ อ่า อ้าว นั่นจกปากอีกแล้ว โอ้หัวแดงเลยนี่ หัวแดงเลยนี่ ปุยปุยบายบาย บายบายยัดเตะ อืม อืม อ่านั่นนี่ชาเบรุเว้าอีหยังล่ะลูกจมหยัง จมอะไรเลย น้องไคโตะขี้บ่น ไปฉีดวัคซีนมาแล้วบ่นเก่งบ่นเก่งจังเลย เอา เดโช อะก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 ุยอะกะกุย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  มาม่าจูしないよ。จูしないよ。ああ。บาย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 ก่อนเลยบายบาย วันนี้น้องไคโตะหยอดวัคซีนไปแล้วนะครับ หยอดวัคซีนใส่ปากแล้วก็ จะฉีดนะคะ จะฉีดวัคซีน ทั้งแขนสองข้างแล้วก็ขานะคะ ทุกคนขาต้นขาเนาะ ตอนนี้คุณหมอให้รอเพราะว่าเพิ่งหยอดวัคซีนใส่ปากเมื่อกี้นะคะ รอประมาณ10นาที น้องไคโตะก็รู้สึก ง่วงนอนนะคะ <laughs> ง่วงนอนนะคะ ก็คุณหมอให้นั่งรอ10นาทีนะคะ ไคโตะดูอะไรลูก ดูเขาดู นี่นะคะ ก็นั่งรอที่ห้อง นั่งรอ รอนิดนึงนะคะ คุณหมอก็ให้นั่งรอดูอาการก่อนว่า จะมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่าเนาะ ก็ห้องก็น่ารักนะคะ น่ารักมากๆ เห็นไหม มีตัวการ์ตูนด้วยนะคะ ส่วนไคโตะก็ดูนู่นนั่นนี่หลับเลยครับ หลับเลย เห็นไหม เด็กๆคนอื่นเขาก็มาเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างพาลูกมา ให้กากา น้องไคโตะหลับครับ ไอ้ไคโตะ เรากระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ อือหือ อ่า โอ้โอ้จะเมไต โอ้โอ้จะเมไตเบิ้งพอเพิ่นเฮ็ดหยังให้เดี๋ยวมาเอามาฉี
気持ちいいんだよ。
เฮ้จะเมไตอ่าจะเมไต
ええ、ほっぺ気持ちいいだよ。
เพิ่นเย็นเพิ่นเย็นมือ
気持ちいいでしょ。